สุกแน่นอนมาแล้ว
เกียร์ก็ไม่ได้กินเนี่ย
เรามาเปิดเรามาเปิดปี๊บกันดีกว่า คนเปิดเขาเสียสละกางเกงเลยนะ
กำลังลองวิชา
เพราะว่าปิ๊บมันร้อนใส่เสียงซาวตึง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 
ห้อนตีนนี่แหละเออนั่นแหละ ย่างได้บ่ย่างได้บ่ห้อนตีนบ่ค่อยๆยกเจ้าว่างเลยได้ค่อยๆยก
สวัสดีครับวันนี้ตามบอสมากินข้าวครับบอสพามากินข้าวเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันว่าเขาทำอะไรกินนะไปถ่ายเขาด้วยโอเค
ปลาไหม
วันนี้นะครับมาทานข้าวนะครับที่ บ้านท่านพันตำรวจโทชูเกียรติชัยวิเศษโดยมีการตำส้มตำกินแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับเราจะนำเสนอนะครับ น้ำปลาร้าที่อร่อยนะครับน้ำปลาร้าแม่คุณนะครับเจ้าของก็อยู่นู่นนะครับเจ้าของนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่นะครับอร่อยถูกใจเออลองดูนะครับถ้าใครไม่เคยชิมกระดาษยิ่งยงยังแน่ อันนี้นี่นะครับรับรองว่าอร่อย ฝุดๆอ่ะก่อนก่อนเขย่านิดนึงครับขนาดนี้ก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ดูครับเข้มข้นนะครับดูสีน้ำครับ
แท้
อืม
โอ้ยบ่ทันได้ใส่เบิดอยู่
อ่ะเดี๋ยวค่อยใส่อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เราก็มาชิมดู
คนตำมาชิมนั่นจะไหนล่ะเนี่ย
กันบ่กินกันบ่แซ่บไปหาหมอพี่น้องอ่าโอเค
ไม่เลย
เอาละ ว่าเหลือต้องขวดหน้า
นัวดีกว่า
นั่นทนายว่าอร่อยก็แปลว่าผ่านนะครับ
กินข้าวเหนียวเดี๋ยว นัวดิ นัวนัว
อืม
ใช้ได้เลย
รสดีแซ่บทั้งหลายครับ
แซ่บป่ะครับ
นายว่าแซ่บ
ฮะ แซ่บป่ะเอ้า
นี่นะครับ
จะฝากยิ้มนะครับเดี๋ยวกำลังเหลือลวกปัดปัดยิ้มอยู่
ไก่อบปิ๊บเปิดนี้ผมว่าซีอยู่แน่นอน
เมื่อโคกเดียวเนี่ยครับผม
ซีสูง
ไปเองไม่ได้
สุกไหม สุกแน่นอนมาแล้ว
เกียร์ก็ไม่ได้กินเนี่ย
เรามาเปิดเรามาเปิดปิ๊บกันดีกว่า
รักมันกินอยู่หรอกผู้ยอตอนนี้
คนเปิดเขาเสียสละกางเกงเลยนะ
กำลังลองวิชา
เพราะว่าปิ๊บมันร้อนใส่เสียงซาวตึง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 
ห้อนตีนนี่แหละเออนั่นแหละ ย่างได้บ่ย่างได้บ่ห้อนตีนบ่ค่อยๆยกเจ้าว่างเลยได้ค่อยๆยก โอเคโอเค
ไป
ข้างนอกสุกข้างข้างในแหละฮะ
ไม่ไหมข้างบนแล้วครับ เฮ้ยมันหอนต้องแข็งไหม
เอาผ่าดิ
เอาคีบคีบคีบแล้ว
เขามีแต่นั่งยางอันนี้ไก่นั่งขวด
ซับยังบ่บ่บ่นั่นเลยบ่
ครับตัวโอ้ย
กินแบบใดหรอ
เราจะเริ่มสับไก่แล้วนะ
ใช่แล้ว
ถ้าถ้าสับไม่ละเอียดนี่จะเอาปอกไหม
ใส่เกลือ
ต้องสับให้มันละเอียดไหม
อ่ามีครับผมสำหรับไก่ไหมครับ
อกไก่ต้องมีคนหักอกหมักต้องมีคนใหม่ สลับกันหรือเปล่า อันนี้อะไรครับคุณตา อันนี้อะไรครับอ๋อลาบปลา ก่อนปรุงใช่ไหมเอาไปคั่วก่อน นี่ปลาที่เขาหามาได้เยอะมาก
ไม่ไม่เราเราไปหาเราไปหาเอง
อ๋อเราไปหาเองเหรอ
ใช่เราไปหาเองเลย
เมื่อกี้เรากระโดดลงแล้วเพิ่งเปลี่ยนชุดมา ลาบปลาตอนนี้ใส่พริกไปแล้วแล้วก็ใส่มะนาวไปแล้วนะ ลาบปลานี่ใส่น้ำปลาร้าด้วยไหมครับ
ใส่นิดนึงใส่นิดนึงเอาเอาที่เปิดเอาที่ขวดเปิดแล้วมีไหม
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วปะ
เละให้เข้ากัน
ตอนที่มีกันเลยครับผมใส่มะขามแล้ว
นะสูตรสูตรอร่อยที่นี่นะครับ
ใส่นี่แซ่บเลยครับ
อันนี้สูตรอันนี้นี่คือสูตรอร่อยนะครับ นะครับดูนะครับ
มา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 
ครับ
ใส่ได้ทุกเมนูใช่ไหมครับ
น้ำปลาร้าใส่ได้ทุกเมนูใส่ใจก็ได้อร่อยนะเรียบร้อย
ว่าลองใส่ยังไงใส่นี่แหละน้ำปลาร้านี่ก็พอแล้ว
ได้ ไปสวยมาตาชุบเลย
อยู่รับสวยเลยนะเลย
นะครับ
พี่น้องครับตำบักหุ่งครับ
เบียร์เบียร์ของรองของรองเบียร์เบียร์แน่นอน
ยังไง
เราเลี้ยงพิษ แซ่บทุกอย่างอาหารมื้อนี้ อร่อยทุกอย่างเลยครับพี่ ไก่ไก่อบเฟียง ลาบปลา
เฮ้ยตั้งมานั่งกินก่อนเนี่ย
เร็วตามมากินหน่อย
อร่อยแซ่บ
A few moments later. A few inches later.
ความรักมันก็คือการจากลา ถ้ามื้อนี้บ่เห็นค่า มื้อหน้ามันก็คือ
มันต้องทำอะไรตรงนี้อ่ะ กูยังไม่ตาย
หึ เอ้า
ไปเยี่ยวตรงนู้นมาแป๊บเดียวเอง
โอ้โหกำลังได้ฟีลเลย
ไปกลับบ้าน อ่าวันนี้เราก็อิ่มกันละกินอิ่มกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับออฟฟิศไปทำงานต่อนะเราก็พามาดูบรรยากาศกินข้าวง่ายๆเขาทำเมนูเยอะแยะมากมายเลยมีลาบปลา มีส้มตำมีย่างหมูย่างไก่ไก่อบฟางอ่าวันนี้เราก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ